สาธุ สุขธรรมสวัสดีทุกท่าน วันนี้วันพระแรม 8 ค่ำเดือน 9 นะ ก็ช่วงสายๆ ก็มาทำบุญถวายสลากภัตทานสามัคคีของสองตำบล คือตำบลห้วยเหนือและห้วยสำราญ ของคณะสงฆ์และก็ญาติโยมนะ ก็วันนี้ก็ร่วมทำบุญถวายสลากภัตทาน ถวายสลากภัตแด่พระคุณเจ้าเนาะ วันพระนี้นะ ที่วัดไทยเทพนิมิตร ตำบลห้วยเหนือ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษนะ ก็ศรัทธาญาติโยมก็กำลังหลั่งไหลมาเรื่อยๆ บรรยากาศเป็นเช่นใดนะ ก็จะพาทุกท่านได้ดูได้ชมบรรยากาศเนาะ เท่าที่เก็บได้มาฝากได้นะ ก็ขอบุญกุศลที่เกิดขึ้นจงส่งผลให้เราท่านทั้งหลายนั้นมีความสุขความเจริญเช่นกันนะ ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ช่อง YouTube วัดเสลานาก๊อกด้วยนะทุกท่าน ขอบคุณ ก็มาบรรยากาศงานบุญถวายสลากภัตทาน <laughs> สาธุ <laughs> ที่วัดไทยวันนี้ งานบุญถวายสลากภัตทานที่วัดไทย นี่ก็พระคุณเจ้าและก็ญาติโยมหลายๆ วัดกำลังทยอยมา โอ้ย อยู่ห่างกันเสีย บรรยากาศ
พารวย พารวย
พารวย บรรยากาศ บรรยากาศ ญาติโยมร่วมทำบุญถวายสลากภัตทานที่วัดไทยเนาะ ตอนนี้นะ บุญถวายสลากภัตทานเพื่อทำนุบำรุงพุทธศาสนา อุปถัมภ์อุปัฏฐาก <laughs> พระคุณเจ้า เดินทางเข้ามาทำบุญที่วัดไทยเยอะแยะนะ ซึ่งวัดไทยก็เป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์คู่กับอำเภอขุขันธ์ที่ยาวนาน ก็ในนี้จะมีวัดไทย แล้วก็วัดเจ๊ก เรียกว่าวัดไทยวัดจีนเนาะ นี่ก็
ให้ทุกท่านได้
ตอนนี้ก็จะเป็นศรัทธาญาติโยมไปมาร่วมทำบุญนะ ก็พาหนะที่นำมามีทั้งรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ รถปิกอัพ ก็นำมาทำบุญกันนะ นี่ก็กุฏิหลังเก่าหลังโบราณของวัดไทย ก็
QR code สแกนนะครับ สแกนง่ายได้บุญนะครับ
อันนี้ก็คนรวยเอาของมาแจกแล้ว
สแกนปั๊บ เครื่อง QR code สแกนนี้นะครับ ก็จะ
ศรัทธาเนาะ
ก็จะโทรกับ
คณะศรัทธาโรงทาน
ครับ ท่านใดสแกนปั๊บ มันจะโชว์
สาธุครับ สาธุ
ทุกอย่างหมดเลย
สาธุ สาธุตา
กรมสรรพากร
พระคุณเจ้า
ก็จะเช็คว่า
สแกนหน่อย
สแกนหน่อย
บริจาคเสียภาษี
สแกน
สแกนแล้ว เดี๋ยวตาต๋องว่าไม่มา
อ๋อ อ๋อนี่ก็
บริจาคให้วัดให้โรงเรียนเนี่ยลดหย่อนภาษี2เท่าเลยนะครับ
ในส่วนของ โรงทานนะ
ลดหย่อนภาษี2 เท่าเลย
ที่รับภัตตาหาร ของวัดไทยเทพนิมิตรที่
ตั้งแต่ 1,000 บาทเป็นต้นไปหรือ 500 ก็ได้นะครับ 500 บาทเป็นต้นไปเนี่ยก็ลดหย่อนภาษี
พ่อแม่พี่น้องญาติโยมมาร่วมทำบุญก็จะมีคณะศรัทธาตั้งโต๊ะเพื่อรับ
ไม่ว่าเราจะบริจาคที่ไหนก็แล้วแต่นะครับสแกน
จังหันภัตตาหาร จากศรัทธาญาติโยมนะกันอย่าง
QR code นี่
มีความสุขด้วยใบหัน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะญาติโยมมาทำบุญกันในวันนี้นะ
นะครับ ป จจัยก็จะยิงเข้าสู่ธนาคาร แล้วก็ ธนาคารกับกรมสรรพากรก็จะ
วันนี้ก็ มีโรงทานหลายๆโรงทาน
ได้บุญนะครับ ไม่ว่าจะเป็น100 200 สะสมทีละนิดทีละหน่อยเราสแกนนะครับเราสามารถลดหย่อนภาษีได้นะครับ
มาร่วมบุญกันเนาะ อย่าง สาธุสาธุ <laughs> สาธุสาธุ
นิมนต์นะครับวัดบ้านแพงเข้ามาแล้วนะครับเวลาเข้าเวลา
โมทนาโมทนา <laughs> ศรัทธาโรงทานญาติโยม
กำหนดการในการประกอบพิธีถวายภัตตาหารเพล
มากันอย่าง มากมาย
ในบุญประเพณีสลากภัตทาน ในเขตคณะสงฆ์ตำบลห้วยเหนือห้วยสำราญ
สาธุสาธุเนาะ ญาติโยมมาร่วมทำบุญนะ
ประจำปีพุทธศักราช 2567 นะครับ
โอ้นะศรัทธา
หลังจากที่
โรงทานศรัทธาของญาติโยมมากันเยอะแยะเลยเนาะ
คณะสงฆ์
ก็มาดูบรรยากาศการทำบุญ
นะครับหรือว่าท่านผู้มีเกียรติความพร้อมก็ได้เรียนเชิญประธานจุดธูปเทียน
สนับสนุนศรัทธาของญาติโยม ที่วัดไทยเทพนิมิตรนะก็
บูชาพระรัตนตรัย
วันนี้คณะศรัทธาโรงทาน
นะครับ หลังจากจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
ตั้งโรงทานเพื่อบริจาคอาหารการกิน
ก็จะ นำ ไหว้พระรับศีล
<laughs> ญาติโยมมีความสุขนะโยม
นะครับ พระสงฆ์ก็จะได้สวด
<laughs> ก็โรงทานศรัทธา
ถวายพรพระ นะครับ สวดมนต์ถวายพรพระเสร็จ
ก็พัฒนาขึ้นโต๊ะนะพัฒนาขึ้นโต๊ะนะเยอะเลย อาหารเหลือเฟือเนาะ
จากนั้นพิธีกรก็จะนำกล่าวถวาย
วันนี้ก็จะถวายพระคุณเจ้านะก็
ภัตตาหารเพลนะครับถวาย
ญาติโยมที่มาร่วมทำบุญกันในวันนี้นะ
ปัจจัย
กันอย่างเยอะๆเลย
นิมนต์นะครับ นิมนต์นะครับขอเชิญนะครับ
<laughs> สาธุ
พ่อแม่พี่น้องนะครับด้านในนะครับมีที่ว่างมากมายมีที่ว่างเยอะนะครับเก้าอี้อุบาสกอุบาสิกาวัด
ราชการเราก็มาเยอะเลย
คณาสามัคคี
โอ้ในโรงทาน
มาแล้ววัดไหนวัดบก วัดบกจันทคร วัดบกจันทคร
กำลังจดพระธรรม
วัดเขียนบุรพารามนิมนต์เริ่มบอก นิมนต์ครับอาจารย์ออกเมื่อกี้ได้พูดถึงอยู่ครับ
สาธุสาธุ
นะครับ
โอ้สาธุสาธุ ญาติโยมมาอย่างเยอะแยะเลย
สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
โอ้บรรยากาศญาติโยมมาทำบุญ
โรงทานพอไหมนะครับที่ตั้งโรงทานน่าจะพอเนาะโอ้โรงทาน10 20 30โรงทานนะครับโอ้นะครับขออนุโมทนาบุญโรงทานมาแล้วก็ให้ด้วยนะครับ โรงทานการให้ ชื่อว่าการให้อาหาร
สาธุ
ชื่อว่าให้กำลังครับ
สา
กราบนมัสการกราบขอบพระคุณพระอาจารย์หลวงพ่อพระครูปลัดณัฐวุฒิ
สาธุ หมดทานหมดละ <laughs> นี่ฝ่ายบัญชี
ไฟดับบ่ นั่น
ไฟดับบ่อ๋อ
พูดจนน้ำไหลไฟดับ
หัว
อ๋อเขาตัดสายตรงนี้
พูดจนน้ำไหลไฟดับแล้วค่ะ
โอ้น้ำไหลไฟดับแล้ว
โอ้น้ำลายไฟดับแล้วทีนี้ โอ้ โรงทาน สาธุ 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 สาธุเนาะ โมทนาบุญฟังเด้อ โอ้ บานเถอะ บุญเชิญ บุญเชิญนะ ญาติโยม อนุโมทนาบุญกับญาติโยมเนาะ มาร่วมทำบุญถวายสลากภัตทานสามัคคีของญาติโยมชาวตำบลห้วยเหนือ ห้วยสำราญ มาด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส อิ่มบุญอุ่นใจ ได้มีความสุขด้วยกันนะ สาธุ อนุโมทนาสาธุนะ นี่ก็ฝ่ายเนาะ รับภัตตาหาร รับภัตตาหาร นำสลากภัตทานมาถวายกัน บรรยากาศงานบุญถวายสลากภัตทานที่วัดไทยเทพนิมิตร ก็มีอะไรต่างๆ มาเยอะแยะมากมายนะ ในส่วนนี้ ก็คุณยายจำศีลเนาะ มาเป็นผู้ปฏิบัติธรรมรักษาศีลวันพระ ก็มานั่งอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย นี่ก็คุณยาย แล้วก็สูงอายุก็จะนั่งเก้าอี้หน่อย อ๋อ สบายดีเนาะยาย สบายดีเนาะ แข็งแรง อายุยืน ยืน ยืน <laughs> ยาย โอ้ย สาธุ สาธุเนาะ ต้องนั่งเก้าอี้เนาะ ไม่นั่งเก้าอี้ก็นั่งพับขาไม่ได้ <laughs> ปวดหน้าปวดนี่ สาธุ บรรยากาศญาติโยมมาทำบุญกัน
Abhivādemi.
ขอแคปภาพหน่อยเนอะ
Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.
โอ้ สาธุ สาธุ
Visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni.
Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
ถวายสลากภัตทานวัดไทยเทพนิมิตร
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
มาร่วมงานบุญ
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
เยอะแยะนะ
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ
แจ่มใส
gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ
Gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ.
Āma bhante. Sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ.
Veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Nātho hitāya sabbapāṇinaṃ sabbaṃ patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena.